สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ รายการ Stagflation นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Limbo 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 นั่นแหละ อ่านไม่ถูก ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราเป็นเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้คนหนึ่งอ่ะ ออกมาตามหาไม่ใช่ดิ เราหลับกลางป่า <laughs> แล้วมาตามหาพี่ชายพี่สาวไม่รู้ที่หายไป <laughs> ไม่รู้หาเลยเลย ที่รู้คือมันมีเกมแนว art สามมิถุย 2D ครับผม ซึ่งก็เป็นแนวยังไงดีวะ บอกไม่ถูกเว้ย ไม่รู้อะดูเล่นๆไว้แล้วกัน โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นเกมที่เล่นผ่าน Steam นะครับ จะมีการปลดล็อก คอลเลกชันมั้ง นั่นแหละ ชิ้นแรกนะครับผม ให้คุณเดินไปทางซ้ายนี่แหละ นี่จะเจอของหนึ่งชิ้น ปิ้ง เก็บไปซะ แล้วเราก็ไปต่อเลย เกมนี้เป็นเกมนะแบบว่า พบกับปีศาจร้ายที่จะมาแบบให้คุณไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นกับดักที่ต้องหาทางแก้ไขปริศนาครับผม ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆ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 นั่นแหละ ตามนั้นนะ ซึ่งก็เกมนี้ก็ออกแนวเหมือนชีวิตจริงนิดหน่อย ก็ระวังอะไรมันเสียบทะลุคุณนิดนึงนะ เห็นแหลมๆเนี่ย คุณลองลงมาหน่อยไหมล่ะ เอ้ย เวน ยังไม่ทันลงเลย คุณก็จะได้พบกับความตายอันน่าสยดสยอง ฉะนั้นก็พยายาม safe ๆหน่อยก็ดีนะ ขี้เกียจเล่นหลายรอบ คุณก็ดูตามผมไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นปริศนาว่าทำยังไงให้เราจะไปงั้นได้ ให้กดปุ่ม Ctrl ค้างเอาไว้ครับ แล้วกดถอยหลังมา ตัวเราก็จะดึงไว้อย่างนี้ ดึงให้ตึงๆนะ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้นซ้ำอีกรอบ ผ่านได้แล้วเห็นไหม นี่ก็จะเป็นเชือก เชือก เดาเชือก ทุยไม่ใช่ แล้วก็ลงมา ลงมา ลงมาครับ ลงมาดีๆ ลงมา ลงมานั่นแหละ ลงมา เร็วสิวะ แล้วเราก็ ซ้าย ขวา ซ้ายขวา เป็นกระดานโยก <laughs> ทุย ไม่ใช่ครับผม ให้เราเดินลงไปทางซ้ายนี่ ก็ผ่านแล้ว ไม่ต้องมาซ้ายขวา ซ้ายขวาอะไร แล้วก็โดดไป โดด ระวังตกน้ำตายด้วยล่ะ โย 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 เยส เดินไปเลย ตรงนี้จะเป็นทางที่เราจะให้เราขึ้นเรือนะ แล้วก็เวลาลงเรือใช่ไหม มันก็จะหลุดตะขอพอดี ปุ้ง แล้วเราก็ไปตามเรือ ข้าคือกัปตันแจ็คสเปโร่ แล้วคุณก็ต้องรอต่อไป รอมันก็ไป ถึงฝั่งมันก็ให้เราเดินต่อเองแหละ ตอนนี้เราก็เดินเล่นไปเดินมาเรือก่อนนะ แล้วแต่คุณจะเล่นนะ เสียเวลาชิบหายเร็วๆดิวะโอ้โหคนมันเวลามีจำกัดนะเว้ยเร็วๆ ถึงแล้ว ถึงฝั่งแล้วครับผม ซึ่งก็ ตรงนี้มาเราก็จะโดดขึ้นหินนี่ไม่ได้นะ เราก็ไปเอาไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเรือนี่แหละลากขึ้นฝั่งมา กด control เหมือนเดิมลากขึ้นมา นั่นแหละลากลากสิเว้ยลากลาก ลากให้มันติดกำแพงไว้สุดนะครับผมแล้วเราก็โดดโดดโดดไปโดดโดดนั่นแหละโดดขึ้นไป แล้วก็ต้องปีนต้นงิ้ว หรือเปล่าวะไม่รู้ต้นหาอะไรอะ ปีนไปสูงๆโดด เกาะเชือกเอาเฮ้ยล่วงอ่ะ โทษโทษโทษ fail โทษโทษโทษ เอาใหม่ใหม่ใหม่ ปีนขึ้นไป โดดจับโดดโดดนิ่งๆโดดปีนไปปีนไป นั่นแหละ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปสู่ไปขอบฟ้าของไกลวิ่งไปวิ่งต่อไป วิ่งสิวะเฮ้ย โดดไปด้วยวิ่งไปโดดไปเพิ่มความเร็วหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ คุณต้องดูดีๆนะที่พื้นน่ะ เห็นไหมนี่คืออะไร คุณไม่รู้แต่มันคืออะไรทำให้ดูก็ได้แซ่บ คอกระจาย <laughs> วิธีผ่านมันก็ง่ายแสนง่ายดึงและลาก แล้วก็โดดผ่านมันไปโดดไปโดด อีกอันหนึ่งโดด นั่นแหละสวยงาม แล้วก็เดินต่อไป ถามว่าผมรู้ได้ไงก็ผมเล่นมาแล้วอ่ะ <laughs> แล้วถามว่าตรงนี้ผ่านยังไงในเมื่อเราโดดนี่ไม่ถึงไอ้หน่อไม้หรือโครงกระดูกก็ไม่รู้ ให้เราดึงนี่มาครับผมแล้วก็ลากมันมา แถวนี้ แล้วเราก็ไปเกาะเชือก มันจะแดกงับ พอแดกเสร็จแล้วก็ไต่ขึ้นมา โดด โดดดินั่นแหละ แล้วไปต่อได้ครับผมอย่างง่ายดายเลยสินะใช่ไหมล่ะง่ายดายใช่ไหมล่ะโอ้ ชิวๆอย่างนี้ชิวๆแล้วต่อเลยสไลด์สไลด์พื้นสไลด์หนอน <laughs> ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ ตรงไหนมีอะไรต่อวะชิบหายหิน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 อู้หินหินยักษ์หิน ก็เดินถอยหลังทางซ้ายไปไวแล้วกัน เดี๋ยวโดนหินทับตายจะถือว่าไม่บอกหาไม่บอกอีก เดินต่อไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินอีกเดินอีกเดิน ตอกแตกตอกแตกเดินเข้าไปเดินอีก ถามว่านี่ไว้ทำไมหลายๆคนคิดว่าเอาลงน้ำใช่ไหม แล้วก็ปล่อยเนี่ยเอ้ยสกายมาแป๊บ อ่ะกลับมาต่อครับผมหลังจากที่เมื่อกี้สกายมันเข้ากวนตีนมากเลย แล้วเราก็คิดหลายคนคิดว่าแบบไปตามน้ำใช่ไหมคุณคิดผิดอย่างแรงเลยมันไปไม่ได้จมน้ำตายเลยไหมเนี่ย ให้เราไปหากล่องไอ้กล่องใบเดิมนั่นแหละมันกล่องหรือมันก็ไม่รู้นะมันจะเป็นลังหรือกล่องเนี่ยดึงกลับมาดึงขึ้นมาดึงมันมาดึงมันมาดึงมันมานั่นแหละดึงมันเข้ามา ดึงมานั่นไงเห็นเชือกไหมเชือกเถาวัลย์นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ขึ้นกล่องครับโดดขึ้นไปเกาะนั่นแหละครับสวยงามครับ แล้วก็ โดดครับถุยโดดที่ไหนแล้วไม่ใช่โดด ผิดทางแล้วผิดทางแล้วเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถุย โดดไปก็นั่นแหละ อะครับไปต่อครับโดดเกาะไปเรื่อยๆครับอึ๊บนั่นแหละสวยงาม โดดไปอีกนั่นแหละโดดเข้าไป โดดอีก แล้วก็ทำการหักนี่ครับ ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน สำหรับคนที่จะมาเอาไอ้คอลเลกชันนะครับก็ตรงนี้จะมีจุดหนึ่งครับผม เกาะแล้วขึ้นไปครับ เอ้ยชิบหายร่วง ขึ้นให้ดูครับ โดดเกาะครับ นั่นแหละครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปครับ แล้วก็โดดเกาะเอ้ยร่วงโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันต้องมีการ เป็นทาซานนิดหน่อยนะ อ่ะเอาใหม่อ่ะชิบหาย ให้เราวิ่งแล้วกระโดดย่า โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่เก็บแล้ว ปล่อยแม่ง ปล่อยมันไปไม่เอาแล้วเพราะผมได้ไปแล้ว คุณก็ไปเอากันเองแล้วกัน ทำแบบเมื่อกี้เดี๋ยวมันก็ได้เอ้ยกล่องอันนี้ไม่ต้องแล้ว แล้วเราก็ดันนี่ลงไป แล้วเราก็ตามมันไปครับผม อึ๊บนั่นแหละไปแล้ว กระโดดเกาะ นั่นแหละถึงเรียบร้อยทีนี้ก็ผ่านตรงนี้ไปอย่างง่ายดายครับผม แล้วเราก็จะไปต่อกันตรง อะไรต่อวะจำไม่ได้ไว้ในเรื่องตรงนี้ เราไปเจอกับ อะไรวะ เอ้ย กับไอ้นี่เองครับผม แมงมุมยักษ์ที่จะขยี้ทุกสิ่งให้เป็นจุนที่เราสัมผัสมัน ไม่ใช่ดูล่อชี้กว่ามึงชี้กว่าฮะมึงชี้กว่ามึงชี้ใช่ปะ มึงชี้กว่ามึงปักมาสิกูไม่กลัวมึงหรอกเอ้ยเชี่ย หูตกใจ กลายเป็นไก่บินเรียบร้อย เอาใหม่ กูไม่กลัวเอ้ยเชี่ยหูหนักกว่าเดิมอีก เอาล่ะดีๆนะ วิธีผ่านในบ้านนี่ก็คือทำอย่างนี้ครับไปล่อมันกลางปีกแล้วก็ให้มันเจาะพื้นก่อน แล้วกิ่งไม้ก็จะร่วงลงมา เอาเฮียร่วงมาดิ เฮ้ยร่วงมาสิเฮ้ย เอาใหม่เมื่อกี้พลาดนิดหน่อย เดี๋ยวผ่านก็ลืมแล้วตรงเนี้ย ชี้หน้ากว่ามึงชี้หน้ากูใช่ไหม ชึก อ๋ออีกนิดนึงนิดนึง อีกทีอีกทีอีกที ให้มันชี้หน้าเราครับ ทิมมาสิ ชึก มาแล้ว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  ทีนี้ก็เราก็ไปลากมันมาครับผม แล้วก็ดึงมันมา ดึงสิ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  และเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมให้โดดข้ามนี่ไปก่อน แล้วก็ดันต่อไปไอ้ยะ มาดิ มาดิมาดิ ชึกนั่นแหละ ชิ้นแรกครับผม แล้วก็ดึงกลับมาเอาใหม่มาอีกรอบอีกรอบ ชึก อุ้ยเชี่ยไม่โดนเอาใหม่ใหม่ใหม่ ชิ้นที่สอง ชึกนั่นแหละสวยงาม อันที่สามไอ้เหี้ย ตกใจแล้วแม่งเอ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ แม่งเอ้ย พลาดนิดหน่อยขออภัยครับผมมาต่อกันเลย เกมนี้มันถ้าเกิดสังเกต sound ดีๆมันจะทำให้เราสะดุ้งชิบหายไปวอดเลยครับผม กับภาพที่โคตรจะน่าหลั่นล้าถุยไปหาโดดไม่พ้น โดนแดกเองทั้งนั้น กูไม่ใช่ขาแมงมุมมึงจะแดกกูทำไม โดดข้ามแม่งแต่ต้นนี่แหละดันไปเลยดันไป นี่เป็นท่าที่เรียกว่าท่าโกงกองตูดลับถุย ไม่ใช่ครับผม แดกสิมา มึงจะทิ่มกูใช่ไหมมาชี้หน้ากูนั่นแหละจิ้มมา กูรู้มึงสด ชื่อ นั่นแหละ อันที่สองมาเลยมากูไม่กลัวมึงหรอก ชื่อ กูไม่กลัวมึงแล้วอันที่สามกระจอกเอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นอันที่สามวะเนี่ย มึงก็แดกกูจังเลยไอ้เป็ดเอ้ยไอ้แมงมุมเหี้ย โอ้สองรอบแล้วมึง สามรอบไปด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนดูจะเสียเวลามากกว่านี้ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่คราวนี้เอาจริงแล้วกูไม่กลัวมึงหรอกมานี่มาเจอสเต็ปเทพหน่อย สเต็ปเทพรู้จักว่าสเต็ปเทพฮะฮะสเต็ปเทพรู้จักว่า สเต็ปเทพรู้จักไหมสเต็ปเทพนี่ไงสเต็ปเทพ มากูไม่กลัวมึงหรอกมากูเต็ปเทพนะเว้ยเออเทพนะเว้ยเทพเทพนี่เลยโถกระกากโอ้แมงมุมกาก กากกากกูกากกาก มาดิ มาดิมึงมาดิ ถูกากสัตว์โถ่เอ้ยไปเถอะ ควาย โอ้แค่นี้เราผ่านกันแล้วครับผมกับแมงมุมควายพันนั้น แต่เราก็ตายหาเกือบ 4-5 รอบอะ เราก็เดินทางต่อไปอย่างไม่ต้องเกรงกลัวอะไรแล้ว สไลด์หนอน แล้วก็เดินต่อไป ตรงนี้รู้สึกว่าเราจะเจอกับ ชนเผ่าอูบุนตู้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ ตรงนี้จะเป็น เราก็จะติดใยแมงมุมครับผมคือเป็นรังของไอ้หานี่ แล้วเราก็จะกลายร่างเป็น เราต้องกดขึ้นขึ้นขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆเอ้ยถอนถอนจังซี่มันต้องถอนถอนสิถอนถอนเอ้ยถอนเฮ้ยถอน อ๋อไม่ใช่เราจะไม่โดนถอนเราจะติดแล้วก็แมงมุมจะเอาเราไปทำเมียทุยไม่ใช่ เอาไปทำเป็นอาหารครับผม ซึ่ง เราก็จะไม่จบแค่นี้อยู่แล้วเพราะเราคือ Limbo แลมโบไม่เกี่ยวกันเลย แล้วก็จะดิ้นครับดิ้นไปดิ้นไปดิ้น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 มันต้องหลุดสิดื้อ finale เราจะกลายเป็นมัมมี่ โดดต่อไป นั่นแหละนั่นแหละสู้เขาแลมโบ้ถุย Limbo ไปเลยโดดสไลด์หนอนไม่ใช่สไลด์สไลด์ไม่ได้ แล้วเราเดี๋ยวเราก็ต้องเดินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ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  เสียงอะไรเน่าๆเราก็ต้องเดินต่อไปครับผม โดยร่างมัมมี่นี่แหละ สไลด์นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องเอาหน้าไปแถๆกับไอ้ นี่ แถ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  ลบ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  กำเบยหัวแตก เอาใหม่เอาใหม่โทษโทษโทษ นั่นแหละสวยงาม เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้ลืมว่าต้องโดดกลับ เอาละนะไปแล้วโดดกลับโดดกลับโดดกลับโดด หัวไม่แตกแล้วไปเลย ดึงดึง อึ๊บ นี่คือหินยักษ์ครับผม คุณต้องยืนมันดีๆนะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นไส้กรอกได้ เห็นไหมนะข้างล่างอ่ะหนามเพียบเลยนะ อุ้ยเบรกเบรกอ้าวเฮียล่วงตรงนั้น ซึ่งก็อย่าประมาทแบบผมนะ หินทับตายห่าแล้วนะ ซึ่งคุณก็ต้องทำอย่างนี้ครับผม ดูดีๆนะครับเมื่อกี้ตัวอย่างผิดๆอย่าทำตามอันนี้ของแท้จงทำตามและจงนำไปใช้ <laughs> นี่ครับหินไปหนึ่งทีแล้วโดดหนึ่งครั้งครับนี่ครับเรื่อยๆนะครับ อย่าโดดเลยครับ <laughs> มัน จะลงเลยครับ อย่าโดดมากๆครับมันไม่ดีแล้วก็จะเห็นแมงมุมเหี้ยๆเดินมาหาเรานะครับผมซึ่งเราก็ต้อง ผวานิดหน่อยแต่มันทำอะไรเราไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของเกมนี้ มันจะไม่ทิ่มเราครับควาย มาสิมา เฮ้ยเฮียอะไรวะ โอ้ยจัดเคเอ้ยมาสึกตายตอนจบอีก พระเอกไงวะตายตอนจบทุยไม่ใช่ตัวร้ายได้ตัวประกอบดิ นี่เลย นี่เลยแถแถอย่างงี้ ยูสเปนทุยไม่ใช่คนละเพลง นี่เลย โดดขึ้นก็ได้อะโดดขึ้นนะจะได้ไม่ไปตามนี่โดดขึ้นเฉยๆก็ไปได้ครับผม เพียงคุณโดดขึ้นคุณก็จะพบกับสิ่งสวยงาม เชียเอ้ยจะล่วงแล้ว หยุดเลยหยุดเลย กลับมากลับมา จะพบกับสิ่งสวยงาม พลาดพ้นแล้ว หลุดแล้วครับผม ฝืนฝืนสิ เราจะตื่นขึ้นมาพบกับถุยไม่ใช่ดิเราก็จะมี อยากแก้ติดหัวอยู่เราก็ต้องสะบัดมันทิ้งโดยการ อะไรวะไม่ได้ติดหัวไว้ก่อน แล้วก็จะพบกับ เฮีย ศพผูกคอตายหรือเป็นตุ๊กตาวูดูล่อคนก็ไม่สามารถทราบได้ เฮีย ตรงนี้ก็ ผ่านไงวะตรงเนี้ยสกายใหม่แล้วอะไรวะแป๊บหนึ่งครับผม ส้นตีนสกายอยู่นั่นอะขึ้นแดงแล้วมันไม่มาอีกแล้วคอยดู ซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง อะไรวะต้องเดาพื้นถุยไม่ใช่ ต้อง ไต่เชือกแล้วถอยหลังกลับนี่หลบอย่างง่ายดาย แล้วก็ต้องเป็นทาซานนะครับผมโอ้ยโดดไป แล้วก็ไปต่ออย่างชิวๆ โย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  my ass เอ้ยนั่นคิด my ass ไม่เกี่ยวกัน แล้วเราก็ต้องโดดไปตามตอไม้ ที่เหลือแต่ตออ้าวก็ตอไม้ก็บอกอยู่ตอไม้อะไรของกูวะเนี่ย ซึ่งตรงนี้จะเป็นเห็นอยู่นะครับว่ามันคือเสาแล้วก็มีไม้ค้ำยันเราก็ต้องไปสะกิดไม้มัน โดดแล้วก็ต้องโดดอ้าวเฮียล่วง กลายเป็นคนเสียบไม้ย่าง ช่างน่าอร่อยเสียจริง เอาใหม่ใหม่ <sighs> ทำใจดีๆแล้วเล่น โดดทับแล้วกลับ เอื้อรอด นั่นแหละสวยงามมากโดดต่อ ฮึบ ฮึบ อึบนั่นแหละ ระวังด้วยครับมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณโดดไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ยเฮ้ยเอ้ยลืมแม่งโคตรน่ากลัวเลยเจ็ดคกเลย ผมตายไปโคตรหลายโคตรบ่อยเกมเนี้ย ตรงนี้ก็เมื่อกี้นะที่เจอกันเมื่อกี้จะมีหินก้อนโคตรเบ้อเร่อเลย กระโดด สวยงาม ไปต่อครับเอ๊ะ ระวังไม้ด้วยระวังไม้เดี๋ยวทิ่มตูดเอา เอาล่ะ เราใกล้เขาใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปลายทางจะเป็นยังไงไปพบกับ Limbo โอ้ยเฮียมีการโอ้โหล่างเหล็กเหรอวะเนี่ย อุ้ยเฮีย อุ้ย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 เดาเดา อย่านะเว้ยอย่าทิ่มอย่าทิ่มอย่า อุ้ยไม่ทิ่มด้วยเดาเดาเดา อุ้ย เฮียอะไรวะ อ๋อแม่งโง่อย่างนี้เอง อ๋อมันคือเครื่องไอ้นั่นโถแล้วนึกว่าแมงมุมจริงไอ้เวรเอ้ย กระโดดไปครับ ตรงนี้จะเจอกับชนเผ่าอูบุนตู้ โดนลบเอ้ยโดนลบอ๋อลบ กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มันมาแล้วผมต้องสังเกตดีๆ มันจะมาสองก้อนนะหลบดีๆ อ้าวเฮีย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พลาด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  คืออย่างงี้เราโดดหลบไม่ได้นะเราก็ให้มันมา แล้วก็ โดดไปอะไรแม็กก้ามึงอะไรของมึงกูว่างเล่น Limbo กูว่างมีอะไรกูไหมศาสตร์ มา รอเล็กหลบได้นี่หลบไปแล้ว แป๊บนึงครับผมเอามาต่อมาต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ เราก็ต้องตามขึ้นไปโดยการปีนบันไดที่อยู่ด้านขวาสุดของแมปนะครับผม โดดไปโดดนั่นแหละโดดไป แล้วก็ปีนขึ้นไปตามล่าไอเวนนั่นที่มันทำกับเราไว้ ถึงขั้นส่งอะไรไม่รู้มาฆ่าเราเฮ้ยไอ้เลวมึงต้องตาย ตรงนี้จะมีศพอยู่ เราก็ทำหาอะไรไม่ได้ ตรงนี้ก็ให้เราหลบดีๆ หลบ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  กระเด็นไปแล้ว คือตรงนี้เป็นแบบเป็นตัว X อะไขว้อะ เราต้องหลบก่อนอันแรก อันสองไอ้เชี่ยผิดทาง เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ยอมรับเลยว่าก่อนจะผ่านได้โคตรนานเลยเนี่ย นี่ผ่านอย่างง่ายดาย อ้าวเฮียกูจะผ่านไงเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ก็แดกตูดกูดิ อ๋อมาตรงนี้แทนครับผม นี่ ไม่ต้องเป็นทาซานแล้วนะพอแล้วนะนี่เลยเดินธรรมดาพอ ไอ้เชี่ยแม่งเก็บเชือก แล้วก็เดินไปครับอย่าไปแคร์มันเก็บเชือกก็ปล่อยมันไป เราเดินได้เราไม่กลัว มาเลยมาเลยพวกเอ๋ยมาเลย ถามว่าตรงนี้จะมีอะไรต่อ ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง คุณต้องรีบดันมาแล้วรีบไปตามมันให้ไว เพราะว่าจะมีมุมเหี้ยๆที่เราไปตัดขาไว้ มันจะมาตามล้างแค้นเราครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เทคนิคในการเล่นนิดนึง คือคุณต้องรีบไปให้มันไวๆไว้ก่อนอะไวง่าย ตรงนี้นะครับผม ต้องรีบให้ดีๆนะ เพราะตรงนี้จะเป็นการที่แมงมุมเอาขามาสะกิดให้เรากระโดดขึ้นได้นะครับผม นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็รีบไปให้ไว ชิบหายแล้วครับผม เชียร์แล้ว ก็แบบเมื่อกี้ครับผม เป็นเฮียที่ยากมากครับ กว่าที่ผมจะผ่านได้ก็ล่อไปเกือบ 10 ตาได้ เมื่อกี้ก็คัดออกไปแล้วนะ เอาล่ะ คราวนี้ล่ะ ของจริง กูต้องผ่านให้ได้ เทคนี้ต้องผ่าน ต้องผ่าน เทคนี้ต้องผ่าน เข้าใจไหมต้องผ่านนะ แมงมุมก็เป็นใจกูนิดนึงนะ กูเกลียดแค่หลายๆรอบนะ นะ โอเคนะ แล้วก็พยายามอยู่ริมๆไว้ครับผม นี่ครับ โดดไปครับ เอาอีกเฮ้ย เอาอีกแล้ววะไอ้รอบ3ไม่ใช่รอบ3รอบ13แม่งเอ้ยพ่อแม่จุ้ง เอาใหม่ เทคที่14ไอ้ Limbo ตอนไอ้แมงมุม ตะกายตึก ถุยไม่ใช่ตะกายตึก ตะกายกิ่ง <laughs> ตะกายกิ่ง นั่นแหละ ถูกต้อง ตะกายกิ่งถูกแล้ว ต่อสิวะ มา กูพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว ฮ่าฮ่าโย มาดิมา มึงอะโดยแมงมุมกาก มา มา มึงรีบมา มา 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 โห กูไม่กลัวมึงหรอก นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ กูไม่กลัวมึงหรอก นั่นแหละ ถึงแล้วครับผม ไปกันแล้ว ตรงนี้ก็จะมีการ เอ้ย เฮ้ย นั่นแหละ ดันดิ เฮ้ย นั่นแหละครับ วิ่งไปครับ วิ่งไป วิ่งไป นั่นแหละ เกาะไว้ เกาะไว้ รอดแล้ว แมงมุมก็จะตกเหวไปตายห่าครับผม ซึ่งก็มันยังไม่ตายหรอกครับ เราก็ต้อง จัดการให้มันตายอย่างแท้จริงครับผม มันจะขึ้นมาแดกเราครับ ฉะนั้นก็ต้องให้มันตายอย่างแท้จริง หลบสิวะ หลบ นั่นแหละ เรียบร้อยครับผม ถ้าคุณคิดว่ามันตายแล้ว คุณคิดผิดครับ เดี๋ยวต่อไปคุณจะรู้เองว่ามันยังไม่ตายครับผม มันยังมีชีวิตอยู่ แถมกวนส้นตีนกับเดิมด้วย โอเค ไปต่อกันเลย นี่เรามาไกลแล้วนะ แต่เราก็ไม่แคร์ครับ ต่อไปครับ มาสิครับ ถึงไหนแล้วครับ สไลด์หนอนครับ สไลด์หนอน เอ้าเฮียไม่สไลด์วะ โอ้ ตรงนี้ก็เดินทั่วไปครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรให้น่า อ๋อ สไลด์หนอน อ้าว ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ไปเรื่อยๆครับ ข้ามเลยครับ ยาวเลยครับ ยาวไปครับ เชี่ยอะไรวะครับ บรรลัยแล้วครับ เหลือขาเดียวครับแมงมุม ควาย นี่ครับดึงมันไว้ครับ วิธีผ่านครับคือการดึงครับ ดึงมันดึงมันครับดึงมันนั่นแหละครับดึงมันครับ ดึงออกมา ทีนี้มันจะกลายเป็น แมงมุมควายๆตัวหนึ่งแล้วครับเหลือแต่หัวครับแล้วก็ดันหัวมันครับ ในการผ่านต้องใช้หัวมันครับ นี่ครับโคตรง่ายเลยครับดันไปครับดันไปครับดันไปครับ แมงมุมที่น่ารักเมื่อกี้ก็กลายเป็นหน่อไม้ อะไรก็ไม่รู้กลมๆไปแล้วครับผมหรือหน่อไม้ไม่รู้ ชึก นั่นแหละครับทีนี้เราก็ผ่านอย่างสบายแฮ สบายหัวครับผมโอเคต่อกันเลย ตรงนี้ก็จะมีกาเหว่าน้อยลอยละล่อง อีกาเปล่าวะไม่รู้ดิตัวหายไม่รู้แล้วสไลด์หนอนลงไป เกาะบันไดปีนขึ้นมา แล้วทำไงต่อ เห็นกล่องไหมนั่นแหละ กระโดดเกาะ เอ้ยเชี่ยล่วง ขออภัยผิดอัน <laughs> มันต้องอีกอันหนึ่ง อันนั้นมันแค่มีคนอยู่มันยังไม่ล่วงเราต้องไปเกาะอันที่มันมีนกเหี้ยๆมันเกาะอยู่เมื่อกี้ โอเคนะพร้อมไหมยังที่จะเกาะมัน โดด เกาะ นั่นแหละ ล่วง ล่วงดิ โดดเหยียบนิดนึง นั่นแหละล่วงมาแล้ว ทีนี้เราก็สไลด์หนอนพร้อมสไลด์กล่องไปด้วย กล่องไปไวกว่าหนอนกูอีก ลุยเลยลุมโบ้นั่นแหละดันไปครับดันไปครับสุดทางครับจะเป็นเหวครับเฮ้ยไม่ใช่เหวจะเป็นกำแพงให้เราโดดไปไอ้เหี้ยโดดขึ้นไหมนะขึ้นด้วย แล้วเราก็ไปต่อกันเลย ถึงตรงนี้ผมเป็นจุดที่ผมยังไม่เคยเล่นนะคุณก็ไปเล่นพร้อมผมนี่แหละ เฮ้ย หนอนนี่ว่ะ ศพกับหนอนศพ โดดทับอุ้ยเหี้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงอย่านะเว้ย อ๋อโดนหนอนแดกครับผม แล้วก็โดดเกาะไว้เกาะไปนั่นแหละเหยียบหัวน่าสวยงาม เมื่อกี้มีรู้สึกจะเป็นเหมือนหนอนนะตัวขาวๆอะเกาะหัวอยู่หรือปรสิตเลยก็ไม่รู้อะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ กับดักนะครับผมซึ่งเราก็ต้องใช้ อ่ะผมทำดูก่อน เห็นเชือกข้างล่างนี่ปะล่ะโดดลงไปดิ ทึบอ้อ กลายเป็นอะไรวะหมูเนื้อบดสวยงามอร่อยถุยเหอะ ให้เราเดินกลับไปทางที่เราโดดข้ามมันมาที่เราเหยียบหัวมันอะ ลากหัวมันขึ้นมาจิกหัวมันเราลากขึ้นมาเอาหน้าแทงกับพื้นให้เลือดมันสาด สาดิจิบหาย อ่ะครับลากมันขึ้นมาครับ ลากมันไงต่อครับ เอามันมาแทนเราครับ ลงไปครับ จึก กลายเป็นเนื้อบดแทนเราครับผมเราก็ผ่านอย่างง่ายดายครับโดยการเหยียบเนื้อคนอื่น มันคือหนอนครับผม หนอนจริงๆครับเหยียบแม่งเลยครับ ตรงนี้ก็เบาๆนิดนึงครับ อะไรวะ ไม่มีอะไรครับผม ไปต่อเลย ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นค่ายกลแล้วตอนแรกมีแบบพวกสัตว์ประหลาดอย่างงี้ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นค่ายกลแทนเพราะว่าจะมีพวกเฮี้ยนี่มาหาเรา ไอ้เฮี้ยแค่ขามันก็เอาเหรอ อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้คือ ถ้าเราไปเหยียบตรงไอ้ตรงกลางๆนี้ มันจะเป็นการเหมือนสวิตช์ระเบิด แล้วก็เหยียบตรงกลางนี่ซะ เราก็จะรอดพ้นปลอดภัยอย่างสบายแห่ แล้วก็นี่คือเหมือนกัน คุณคิดว่าถ้าเราเหยียบตรงกลางทีจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มีทาง เหยียบข้างๆเอา เห็นป่ะลางสังหรณ์ถูกเป๊ะเลย แล้วก็โดดนี่ไปครับ ชนเผ่าอูบุนตู้ ไอ้เหี้ยตาย มึงโหดเกินไปแล้วนะ มึงยิงลูกดอกใส่กูเลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้หรอกครับ คุณจะมาตายแค่นี้ไม่ได้หรอกครับ คุณต้องไปกับผมครับ อ๋อ ตรงกลางห้ามเหยียบ แล้วไงต่อครับ แล้วก็ต้องไปตามนี้ครับ โดดเกาะครับ โดดกลับครับ นี่ ควายสะดุด โอ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เจ็ดโคกไอ้ฮาลากไอ้เวนเป็ดไอ้โอ้ยไม่รู้จะด่าไง เอาล่ะ เราก็โดดตรงกลางครับ เหมือนเดิมครับ ไปครับ ผมรู้วิธีผ่านแล้วครับ ผมคิดได้ตะกี้เลย นี่ครับ เดินไปหามันครับ มา มึงมาใหม่มา มึงกากไอ้ควาย นี่ครับ ตัวแรกจะที่ใส่หมวกทหารจะตกลงไปตายหาตัวแรกครับ แล้วตัวที่เหลือก็จะตามผมมาครับ ศพแรกครับ ไปแล้วครับ ศพแรกครับ แล้วจะมีศพสามมาครับ ศพสามครับ ศพสาม กลายเป็นไก่บินได้ไปแล้วครับผม แม่งโคตรฟลายเลยครับเกมนี้ คิดได้ยังไง สุดยอดจริงๆ ทีนี้เราก็ผ่านอย่างง่ายดายหรือเปล่าวะ เอาครับ ไปต่อครับ หยุดเลยครับ พอแล้วครับ ผมเหนื่อยที่จะเล่นเกมนี้แล้ว มาต่อใน part หน้าแล้วกันครับ กับ Limbo Part 2 สำหรับภาคนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชม